ชิบหาย
สวัสดีลีซอ
เฮ้ย
เออ
อะไรวะ
อะไรวะ
เรายังไม่
คุณจะเปิด
อะไร
เริ่มผ่าน
ศึกกับผมแล้วคุณยูมิฮะ
วะน่ะ
คุณคิดว่าผมไม่กล้าเหรอคุณคิดว่าผมเป็นใคร
เกิดมาอีโมเกิดมาอีโมเลย
หิวเลือดด้วยหิวเลือดด้วย โอ้โหดูหน้ากูรับไม่ได้
เฮ้ยแผนดีอ๋อเขาอยากจะปลอมตัวให้พวกเราคือเขาก็ไม่รู้แหละแค่เราเออ
อ๋อ เออว่า
เออว่า
หวังดีก็ไม่บอก
เออเขาหวังดีกับพวกเรา
เฮ้ย
ดีเหมือนกัน นายกก็มีประโยชน์เหมือนกันนะเนี่ย
แหมมาดีเว้ยมาดีเว้ย
มาดีเว้ยมาดีเว้ยรอบนี้มาดี
โอ้เอาอีกแล้ว
อุ้ย เอาแล้ว
โอ้ ยังแต่งตัวไม่เสร็จเลยโอ้ ผมจะไปทำความดีเร็วไปทำเพื่อสังคม ชุบหน่อยครับเฮ้ยเดี๋ยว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  ชิบหายแล้ว
เอาแล้ว
ไอตัวนี้มาเงียบด้วยตัวนี้มาเงียบด้วยกูว่าแปลกๆละ
เหียนด้วยเหียนด้วย
กูดูทรงไม่น่าได้ชุบ โอเค
เอาแล้วชุบป่ะตัวนี้ชุบ
ตัวนี้ชุบตัวนี้ได้อยู่
เลือดเต็มป่ะเลือดเต็มป่ะ
ยังยัง กูไม่มีเงินแฟ้ม โอ้เหนื่อยวะ ท้อวะอยากลบ FiveM ทิ้งวะอยากลบ FiveM ทิ้งจริงนะ ประกาศ เพื่อตรวจสอบความปลอดภัยขอให้ผู้เล่นลบ FiveM ตัวนี้ไม่ชุบตัวนี้ไม่ชุบด้วยต้องเรียกหมอไหมเนี่ย ท้อวะอ่ะเรียกก็เรียกวะชีวิตผมแม่ง ยากวะจริงเกิดมาเป็นรีซอร์นี้อย่าหาทำเอาละชุบโอ้แล้วเรียกหมอไปแล้ว อุปสรรคเยอะเนาะ มองให้มันเป็นคอนเทนต์เราต้องมองให้มันเป็นคอนเทนต์ ฮึบฮึบหลบ หลบได้ยิงไม่โดนหรอกยิงไม่โดนหรอกนะ อย่าได้เข้ามา ยิงเข้ามาเลย ฮึบหลบ ฟุบฟับฟุบฟับหลบได้หลบได้ยิงไม่ดิยิงไม่ดิ เฮ้ยไอชีโดนยิงโอ้โห ตะกี้โดนยิงอ่ะ โชคดีนะเพื่อนโชคดีนะบางทีเราก็ต้องมีการแบบเสียสละกันบ้างนะบางทีอะไรที่มันปล่อยได้มันก็ควรต้องปล่อย แล้วแฟมมันไปอยู่ไหนวะ หิวเลือดก่อน <coughs> ไอ้แฟม
ว่าว่า
อ่าแบบว่าไอ้เมืองนี้มันมีแบบว่าไอ้
เด็กเอ็นเหรอ
เด็ก โอ้ แม่รู้ใจแล้วเนี่ยนี่คุณนี่รู้ว่าผมจะพูดอะไรนะเนี่ยคุณแฟมโมซี่
เฮ้ย ผมได้ยินว่าเด็กก็รู้แล้วจะเด็กอะไรล่ะ
ไม่ใช่ผมว่าเด็กเด็กแบบว่าเด็กแบบแบบออ่ะเด็ก
อ๋อแต่ผมขึ้นรถไม่ได้จะล็อกรถทำไม
เด็กแบบออะไรอย่างเงี้ยเด็กเด็กน่ารักน่ารักอย่างเงี้ย
เต็ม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 เด็กใช่ใช่เยอะอยู่
เยอะเหรอ เหรอเอาขึ้นดิ
ใช่แต่แต่ขึ้นไม่ได้
เอา
มันขึ้นไม่ได้วะต้องขับออกไปก่อนปะ
ไม่ได้หรอ ได้ไหมหรือต้องดันวะ
ไม่ได้วะ แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมลองขึ้นก่อน
ได้ปะ
นี่ไง
เอ้า อ๋อกูรู้แล้วทำไมขึ้นไม่ได้
ทำไมอ่ะ
กูรู้แล้วแฟมเพื่อนเจอ
ทำไมวะ
เจอกันนะกูไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยวแล้วหนึ่งกูไม่เกี่ยวแล้วหนึ่ง
ร์ฟเวอร์จะปิดทำการ
เห็นอะไรแบบแบบ
เมื่อกี้มันเห็นอะไรขาวๆปะ
กูเห็นอะไรไม่รู้
คือเหมือนอะไรขาวๆหรือเปล่าเมื่อกี้
แท่งอะไรยาวๆไม่รู้
ภายในสิบนาทีด้วยครับ
โอ้ยมันขึ้นไม่ได้เฮียไม่มีคนนั่งอยู่หรือเปล่าเมื่อกี้
ปลอดภัย
แฟม
โอ้โหได้ยินไหม
ฟังนะเราต้องรอดนะ ศึกนี้เราต้องรอดไปให้ได้เว้ย
ได้ ถือถืออาวุธถืออาวุธด้วยถืออาวุธด้วยเออไป
คิดซะว่าเพื่อผมคุณต้องปกป้องผมผมจะขอใช้อำนาจความเป็นบอสคุณต้องเสียสละไม่ว่าจะยังไงก็ตาม
บอส โอ้ my gosh
ผมจะต้องไปบ้านฮาเลมให้ได้
ไป ลุย และจังหวะนี้ครับผมมาด้วยความเร็วสูง
ไม่ว่ายังไงแฟมก็ต้อง เสียสละเพื่อผมนะ
ผมรอด ใช่ผมจะรอดเพื่อบอส
ฮะกูติดกูต้องรอด มึงตายไม่เป็นไร
และจังหวะนี้มาอยู่กับซูเปอร์ และจังหวะนี้ใกล้ถึงบ้านฮาเลมนะครับ เขาจะถึงได้หรือเปล่า
มาดูความเร็วแสงมาดูความเร็วแสง
และเพื่อ และเหินเหินเข้าบ้านเปล่าต้องเหินป่ะต้องเหินป่ะ
ต้องไปแบบเท่กูต้องไปแบบเท่กูต้องไปแบบเท่
ต้องเหินหรือเปล่า จริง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 พอดีเขาเขาไม่ค่อยชอบแบบขับธรรมดาหรือเปล่า แต่ว่าเหินเข้าแบบพระเอกอะ
ฮอลลีวูดเลยป่ะ
จริงจริงจริง Fast แปด Fast เก้า Fast สิบอะ
ก่อนแน่นครับก่อนแน่นก่อนแน่น
เอาเลย ผมจับอยู่ สวยแล้ว และเหินเข้ามา
ว้า วอ่ะ
ฮู้ take สอง take สอง take สองไม่มีใครเห็น
เอาใหม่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 
เอาไปเอาไปเอาไป
ขออีกขออีกรอบหนึ่ง
คือเขาอยู่ในบ้านกันไม่มีใครเห็นเลย
เออดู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 
และมาเหินนี้แล้วหาเหลี่ยมแล้วขึ้นมา ชีด และถึงนะครับ ถึงเป้าหมายอย่างปลอดภัย
เธอเข้ามาแล้วกอดกอดกอด
ฮะ ฮะ ฮะ
กอดกันกอดกันกอดกันครับ คิดถึงเธอแทบแย่เลยอ่ะ
เออใช่
เจ็บตรงไหนหรือเปล่า
ไม่เขาไม่เจ็บ เธอไปทำอะไรมา
หืม
เธอไปทำอะไรมา
เธอนั่นแหละไปทำอะไรมา
เธอไปทำอะไรมา
เขาปกติดี
เลือดเต็มตัวแล้วหัวไปทำอะไรมา
อ๋อสะดุดล้มอ่ะ
สะดุดล้มผมร่วงหมดหัวเลยเหรอ
<laughs> ใช่
มันเป็นไปได้เหรอโลกนี้มันมีมนุษย์แบบนั้นด้วยเหรอ
อืมไม่เป็นไรเดี๋ยวซื้อวิกมาใส่เอา
เออใครทำอะไรเธอ
ไม่มีทั้งนั้นแหละทำไมเธอจะแก้แค้นให้เขาเหรอ
ใช่เขาจะแก้แค้น
สูตรม่วง
เดี๋ยวเขาจะไปถอน ถอนแบบถอนผมทีละเส้นออก
เอาเลยสูตรสีม่วงเธอเธอไปชิงสูตรมาเลย
ทิ้งทำไมอ่ะ
เอาแบบให้เขาไม่มีที่อยู่เลยสูตรสีม่วงอ่ะ
เอางั้นเหรอ
อืม
สูทสีม่วงคือใคร
ฮะ
สูทสีม่วงคือใครครับใครทำอะไรเธอเขาไม่ยอม
ไม่รู้แก๊งก็มีอยู่สี่คนเองอ่ะ
สีม่วงเข้มเหรอ
อืมสีม่วงอ่ะ
สีม่วง
เขามีอาวุธลับด้วยเนาะ
มีอาวุธลับด้วยเหรอ
อืม <laughs> บองข้าวหลามอ่ะ
แล้วเขาทำอะไรเธอบ้าง
ก็สภาพอย่างที่เห็นเลย
เออน่าสงสารจังเลยอ่ะ
อืมใช่ไหมอ่ะทำกันได้ลงคอ
ทำกับเธอได้ยังไง
รักนะ
ครับ อะไรนะ
รักนี้หนีนายกอ่ะ
เธอหนีเขามาเหรอ
เขาหนีตายมาเพื่อเธอเลยนะเนี่ย ไม่ว่าอุปสรรคจะฝ่า ยากแค่ไหนจะมีสิ่งกีดขวางสักกี่อย่างเขาจะมาหาเธอให้ได้เลย แค่เธอบอกว่าอยากเจอแปดสิบอำเภอก็แค่หน้าปากซอย
น่ารักจังเลยเขาขอโทษวันนี้เขามีร่างพิมิต ให้ดูเสียงเขาดิ
ไม่เป็นไร ก็ควรพักแล้วล่ะ
เขาขอโทษนะ
ดีแล้ว ขอโทษเขาทำไม
อ่ะ ไม่เขาไม่ได้อยู่กับเธอวันนี้ก็แข่งด้วย
ไม่เป็นไรเลย
แล้ววันนี้เธอทำอะไรอ่ะ ต้องทำอะไรเยอะไหม
อ๋อ วันนี้
อืม
ก็ก็ไม่เยอะมากก็ก็
แล้วพรุ่งนี้เธอแข่งกับใครอ่ะ
แข่งกับม้า
<laughs> อย่าบอกนะว่าพรุ่งนี้เขาต้องแข่งกับป๊า
<laughs> ไม่หรอก
เขาลำบากใจมากเลยเขารู้สึกผิดกับเธอไหมคะ
ทำไมหรอ
คืนนี้เขาต้องไปนอนร้องไห้แน่ๆเลยอะภาพมันยังติดตาเขาอยู่เลย
<laughs> ไม่ต้องคิดมาก
เขาแทงท้องเธอแบบดังเชือก
ไม่เป็นไรเลยเธอไม่ไม่เป็นไรเลยเธอไม่เป็นไรเลยจริงๆไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เกือบทะลุ ถึงกลางหลังเธอ เขารู้สึกผิด
ไม่เป็นไรเลยไม่เป็นไรเลยจริงๆเธอไม่เป็นไรเลย
เขาแทงจากข้างหลังทะลุไปข้างหน้าเขาแทงจากข้างหน้าทะลุไปข้างหลัง
อย่าไปคิดมากเรื่องมันผ่านไปแล้วไม่เป็นไรเลยไม่เป็นไรเลย
เขาแบบ ไม่โอเคเลยที่ตัวเองทำแบบนั้น
ไม่เป็นไรเลยไม่ไม่ไม่
เธอคงเจ็บน่าดูเลยเนาะ
เขาไม่เจ็บไม่เจ็บเลยไม่เจ็บเลยเธอคอยหัวใจมากเธอแค่นี้
แต่เขาเจ็บไหล่เจ็บหัวไปหมดเลยอะแปลกๆเจ็บหลัง เหมือนโดนของมีคมสับเข้าไปเต็มๆปวดปวด
<laughs> ใคร ใครมันกล้าบังอาจมาก
ไม่รู้ เรารู้สึกว่าเขาโดนสับเป็นหมูเลยอะเนี่ย
เป็นหมูเลยเหรอ
อืม
ไม่เป็นไรนะคนเก่ง
อ่า
เก่งแล้ว
เรารักเธอนะ เจอกันนะ
อืม อือฮึ
อือฮึ